เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก อำเภอ ห้าสิบ ตำบลนะครับ ซึ่งเรามีขนาดพื้นที่เนี่ยเล็กกว่ากรุงเทพซะอีกนะครับ คือเรามีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร สำหรับในส่วนของประชากรนั้น หากเรามองว่าในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ ปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านกับแปดหมื่นคนนะครับ ซึ่งผู้มีใช้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยในสมุทรปราการของเราเนี่ยก็มีความตื่นตัวค่อนข้างสูงนะครับ มีมากเกือบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน จึงทำให้จังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยที่มีสสเขตทั้งหมด แปด ท่านเนี่ยเราได้สสเขตในนามของก้าวไกลของเราทั้งหมดนะครับ ทีนี้ในส่วนพวกนี้ขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ ก็คือว่าในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะเชียงใหม่ สมุทรปราการหรือภูเก็ตเราเนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยที่ครบในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศยานสนามบินนะครับ รถรางเรือเรามีครบหมดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการแพทย์เนี่ยของเราก็เรียกว่าครบหมดทั้งระดับปฐมภูมินะครับ ทุติยภูมิ หรือไปถึงขั้นตติยภูมิก็ตามทีนะครับ ในส่วนของด้านการศึกษาเนี่ยสถาบันการศึกษาเนี่ยในทุกระดับชั้นไปจนถึงมหาวิทยาลัยชั้นนำไม่ว่าจะ เอ แบค หัวเฉียวก็ตามทีเนี่ยเรามีครบทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราอาจจะเด่นกว่าไม่ว่าจะเชียงใหม่หรือเปรียบเทียบกับภูเก็ตก็คือในเรื่องของเมกะโปรเจกต์ในส่วนของเมกะโปรเจกต์เองเนี่ยในสมุทรปราการเนี่ยมีภาคเอกชนเนี่ยลงทุนค่อนข้างมากนะครับ อย่างเช่นโครงการ Forestier เนี่ยก็คือโครงการใหญ่ของเราในเส้นบางนาตราดเนี่ยแค่โครงการเดียวเนี่ยมูลค่าลงทุนมากกว่า หนึ่งแสนล้านแล้วนะครับ รวมถึงอัตราการเจริญเติบโตของแหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ยโครงจากการจัดสรรหมู่บ้านต่างๆเนี่ยในสมุทรปราการเนี่ยก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นความเจริญของเมืองเนี่ยเข้ามาทางฝั่งสมุทรปราการค่อนข้างมากทีเดียว ทีนี้หากเราไปมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี พี พี เองเนี่ยของเราอยู่อันดับสี่ของประเทศนะครับ เป็นรองแค่กรุงเทพชลบุรีและระยองเท่านั้นเอง นอกจากนี้เนี่ยในความเป็นเมืองอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยสูงมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย สิ่งที่ตามมาคืออะไร แน่นอนนอกจากปัญหาที่มันจะเยอะและสลับซับซ้อนแล้วเนี่ยแต่ในข้อดีของมันคือตำแหน่งงาน ตำแหน่งงานของเราเนี่ยที่มีในระบบเนี่ยมีไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านอัตราด้วยกันนะครับ ไม่รวมถึงแรงงานนอกระบบอีก ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยถ้ามองในแง่ศักยภาพเนี่ยถือว่ามีสูงมากทั้งในด้านอุตสาหกรรม หรือในด้านแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเองก็ตามทีนะครับ ทีนี้เอาละจากการบ้านอันนี้คิดว่าหลายท่านได้ได้ได้กล่าวถึงมาแล้วนะครับผมก็รวบรวมมาว่าในส่วนอำนาจหน้าที่เนี่ยกรอบที่กฎหมายกำหนดเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามฉบับด้วยกันนะครับขออนุญาตผ่านนะครับ ทีนี้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเรานะครับก็คล้ายๆกับแต่ละจังหวัดก็คือเอาละมีการแบ่งเป็นกองอะไรต่างๆบุคลากรประมาณเท่าไหร่คิดว่าใกล้เคียงกันนะครับขออนุญาตผ่านในส่วนของทรัพย์สินนะครับในส่วนของทรัพย์สินอบจ.สมุทรปราการเองเนี่ยอาจจะมีไม่ได้มากไม่ได้มากถ้าเทียบกับหลายจังหวัดนะครับที่น่าสนใจก็คืออย่างเช่นเราอาจจะมีเอ่ออย่างเช่นหอชมเมืองสมุทรปราการซึ่งก็คล้ายๆกับหลายจังหวัดก็คือไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มศักยภาพแต่ก็อาจจะไม่ถึงขนาดปล่อยทิ้งร้างนะครับในส่วนของอัฒจันทร์สนามกีฬาสตอรี่เดียวกันเลยคือสร้างมาเสร็จตรวจรับปล่อยทิ้งร้างนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคล้ายๆกันในส่วนปัญหาตรงนี้นะครับทีนี้หากเรามองมาในส่วนของงบประมาณ เอ่อเราเชื่อว่าที่มาในวันนี้สมุทรปราการเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่งบประมาณสูงที่สุดนะครับโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเรามีงบประมาณอยู่ทั้งสิ้นประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทแต่สิ่งที่เราจะโฟกัสลงไปก็คือในส่วนของงบลงทุนงบลงทุนสมุทรปราการมีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทในส่วนของเงินฝากและเงินสะสมเราก็ไม่น้อยหน้าใครเรามีสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับทีนี้หากเรามาลอง เรามาลองเรียกว่าเจาะลงไปในรายละเอียดว่าแล้วในส่วนงบลงทุนที่บอกบอกว่ามีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนั่นน่ะมันใช้ไปกับอะไรหากเราเจาะลงไปเราใช้กับ ถนนเพียงแค่สองเส้นทางเท่านั้นเองนะครับที่เห็นเรียกว่าพันกว่าล้านเนี่ยคือหมดกับถนนเพียงแค่สองเส้นทางแต่ในสิ่งอื่นล่ะที่มันควรจะมีอย่างเช่นปัญหาสิ่งแวดล้อมในสมุทรปราการเราที่เยอะมากบ่อขยะเราใหญ่ไม่เป็นสองรองใครเนี่ยเรากลับมีงบเนี่ยในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพียงแค่ห้าล้านบาทและหากเราเจาะลงไปดูอีกว่าไอ้งบห้าล้านบาทใช้ทำอะไรคือใช้ในการศึกษาดูงานดังนั้นอะไรที่จับต้องเป็นชิ้นเป็นอันได้เนี่ยเราเราจะได้เริ่มเห็นชุดความคิดหรือกรอบความคิดของผู้บริหารในชุดปัจจุบันว่าเขาให้ความสำคัญกับอะไรบ้างนะครับทีนี้ในงบ สองพันห้าร้อย ล้านบาทหากเรามาจำแนกออกเป็นกลุ่มงบประมาณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารทั่วไปชุมชนสังคมเศรษฐกิจหรือด้านการดำเนินงานอื่นๆเนี่ยเราจะพบได้เลยว่าสิ่งที่เอาเรียกว่าส่วนตัวผมหรือสิ่งที่มันควรจะเป็นเนี่ยก็คือในด้านบริการชุมชนเนี่ยไม่ว่าการศึกษาสาธารณสุขด้านงานสังคมสงเคราะห์ต่างๆเนี่ยในงบทั้งก้อนเนี่ยเขากลับจัดสรรไว้เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับตรงสิ่งเหล่านี้เนี่ยคงเป็นสิ่งที่หากวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้าไปบริหารเนี่ยคงจะต้องมาดูกันว่าเราจะเวทน้ำหนักในส่วนไหนให้ลงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับและอันนี้คิดว่าเดี๋ยวทางสสเท้งน่าจะมาเรียกว่า สอนทุกท่านอีกทีหนึ่งอันนี้ลองทำมาให้ดูเล่นๆว่าหากเราไปมองเนี่ยในงบ สองพันห้าร้อย ล้านบาทมีงบลงทุนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทการ lean budget เนี่ยในส่วนที่เราคิดว่ามันอาจจะเอามาทำประโยชน์ในส่วนอื่นได้เนี่ยดูแบบหยาบๆคร่าวๆเนี่ยเราสามารถตัดงบที่มันซ้ำซ้อนเนี่ยออกมาได้เนี่ยแบบเล่นๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทครับเรามองว่าเราไปพัฒนาอะไรได้บ้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณลงทุนเนี่ยถ้าเกิดใน cap อยู่ที่ประมาณสองร้อยคนเนี่ยคุณใช้งบประมาณอยู่แค่ประมาณสี่สิบล้านบาทงบ operate ปีหนึ่งประมาณสิบห้าล้านบาทสี่ปีในสมัยของเราเนี่ยร้อยล้านบาทนั่นหมายความว่าเงินร้อยล้านบาทเนี่ยคุณได้ศูนย์เด็กเล็กขึ้นมาสำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยสบายๆเลยหนึ่งแห่งในคำว่าซ้ำซ้อนของพวกผมก็คือหากลงไปดูเนี่ยอบจเขาจะมีลักษณะการตั้งงบอย่างเช่น แม่บ้านห่างไกลยาเสพติดห้าล้านบาทนะครับ วัดห่างไกลยาเสพติดห้าล้านบาทมัสยิดห่างไกลยาเสพติดห้าล้านบาทในหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านเนี่ยมีไอ้คำว่าห่างไกลยาเสพติดเนี่ยแตกย่อยออกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทนะครับซึ่งหลักๆก็เป็นงบของการพาไปศึกษาดูงานซึ่งคิดว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจประเด็นนี้กันดีอยู่แล้วนะครับโอเคขออนุญาตผ่านต่อนะครับทีนี้เองเนี่ย วันนี้เองเนี่ยในเรื่องของปัญหาผมคงมานำเสนอให้ทุกท่านเห็นในภาพกว้างทีนี้ขอแตะไปนิดนึงใน step การทำงานของอบจสมุทรปราการทีมของพวกเราเนี่ยขั้นนี้คืออันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผมก็เพิ่งได้เรียกว่าได้รับการฟอร์มทีมขึ้นมานะครับประมาณสองอาทิตย์นี้นี่เองดังนั้นโดย step ของพวกเราตอนนี้มันเป็นลักษณะของการที่ว่าสจแต่ละท่านเนี่ยในแต่ละเขตเนี่ยจะมาสะท้อนปัญหาก่อนในสิ่งที่เขาได้เดินมาในสิ่งที่เขาได้ได้รับฟังหรือได้รับปัญหามาเสร็จแล้วเนี่ยในทีมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมาจัด grouping มาว่าในประเด็นปัญหาต่างๆนั้นน่ะที่แน่นอนตามหลักก็คือเราใช้หลักเดินสามจริงเนี่ยมันประกอบไปด้วยประเด็นปัญหาอะไรหลักๆบ้างแต่แน่นอนตรงนี้สิ่งที่เราจะต้องทำการบ้านหลังจากที่อบรมเนี้ยก็คือเหมือนที่วิทยากรแนะนำแล้วก็คือคงจะเป็นเรื่องของการลงไปถึงข้อมูลเชิงลึกต่อไปนะครับซึ่งก็จะต้องมีใน step ต่อไปทีนี้ยกตัวอย่างที่หนึ่งเลยก็คือปัญหาที่สจของเราทั้งสามสิบหกท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงดีเนี่ย มีประเด็นด้านไหนบ้างกว้างๆนะครับประเด็นด้านแรกคือด้านสวัสดิการสังคมผมเชื่อว่าในส่วนของสมุทรปราการเองวันนี้อาจจะยังไม่มีประชากรผู้สูงอายุเมื่อเทียบสัดส่วนเทียบเท่ากับเชียงใหม่แต่เราคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในอีกไม่กี่ปีเนี่ยสมุทรปราการจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบเรียกว่าเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยณวันนี้หากเรามีโอกาสเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะต้องวางแผนรองรับไว้ก่อนในหลายจังหวัดเนี่ยมีศูนย์ที่ดูแลผู้สูงอายุในสังกัดของอบจเองแต่ในสมุทรปราการที่คุณเห็นว่างบประมาณเยอะขนาดนี้คุณเชื่อไหมว่าพวกเราไม่มีโรงเรียนในสังกัดบางจังหวัดอย่างเชียงใหม่บอกว่าเอ้ยรพสตผมโอนมาได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองแต่สมุทรปราการที่เป็นศูนย์เลยเรามีรพสตเจ็ดสิบสามแห่งแต่ไม่มีแห่งไหนเลยเป็นของอบจเราเองนะครับหลายๆอย่างมันมันสะท้อนหลายอย่างที่มันซ่อนอยู่ในสมุทรปราการนะครับ อันนี้เราก็โอเค มีการเรียกว่าร่วมมือทุกภาคส่วนไม่ว่าเป็นกรรมาธิการของทางฝั่งสสกายเอง หรือสสฟ้าที่เป็นสสในพื้นที่เราเองก็มีการลงพื้นที่อะไรกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของการเรียนรู้ best practice ต่างๆ อันนี้ส่วนตัวก็มีโอกาสไปเรียนรู้ที่บึงยี่โถ ซึ่งไม่แน่ใจว่าในคอร์สนี้จะมีได้ไปกันหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็น best practice ที่ดี อันนี้โอเคขออนุญาตข้ามนะครับว่าว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ นอกนั้นในส่วนของรพสตที่ผมบอกเอง เจ็ดสิบสาม แห่งเป็นอย่างไรบ้าง สมุทรปราการเงินเยอะ อาคารสถานที่ใหญ่โตเรามีแต่มันคือฮาร์ดแวร์ ในสิ่งที่เป็นซอฟต์แวร์ก็คือด้านบุคลากรข้างในนี่แหละ การบริหารจัดการนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่มีปัญหาอยู่สำหรับพวกเรานะครับ เนี่ยอย่างการออกแบบเนี่ยในเรื่อง universal design ทางลาดเอียงสำหรับผู้ป่วยคนพิการอะไรเงี้ยมันไม่ได้รับการออกแบบ แต่โอเคมันก็เป็นการปรับปรุงคิดว่าอีกอีกไม่มาก ถ้าเกิดสมมติเราได้เข้าไปบริหารจัดการนะครับ นอกจากนี้ในสิ่งที่เรามองต่อไปว่าแล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่สมุทรปราการเราควรจะก้าวไปในเรื่องของสาธารณสุข ในเรื่องของเส้นเลือดฝอยที่มันควรจะเข้าไปถึงแหล่งชุมชน แน่นอนเรามองไปถึงระบบ telemedicine ระบบอสมที่เข้าถึงประชาชน ระบบการแพทย์เชิงรุกที่เราจะต้องมีเข้าไปถึงชุมชนท้องถิ่น และสำคัญคือมันจะต้องตอบไลฟ์สไตล์ของคนเมืองในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เอ้ย วันจันทร์ถึงวันเสาร์อ่ะ ในสายโรงงานเขาทำงานแล้ว เขาไม่มีเวลาเลยที่จะไป health check up อย่างเงี้ย ไม่มีเวลาที่จะไปตรวจในเชิงที่เขาเรียกว่า preventive medicine เหมือนการแพทย์เรียกว่าในเชิงเรียกว่าเชิงเวชศาสตร์ป้องกันน่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้เราให้กับประชาชนได้มากพอหรือยังนะครับ ไม่ใช่ว่าเจ็บป่วยแล้วค่อยมารักษา แต่มุมมองแนวความคิดใหม่ของเราคืออะไร คุณต้องตรวจคัดกรองเจอก่อน ก่อนที่เขาจะเป็นหนักแล้วไปป้องกันตรงนั้น นี่คือ concept ที่ในมุมของสาธารณสุขเราจะเข้าไปบริหารจัดการ แล้วก็ดูแลประชาชนในส่วนนี้นะครับ อีกปัญหาใหญ่หนึ่งของสมุทรปราการด้วยอย่างที่บอกว่าเราเป็นเมืองอุตสาหกรรมเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเราเนี่ยเยอะเป็นเรียกว่าที่สุดของประเทศนะครับบ่อขยะเราเนี่ยเรียกว่าเป็นสองรองจากกรุงเทพเท่านั้นเอง ปริมาณขยะต่อวันเนี่ยเรามีขยะเกิดขึ้นมากถึง สามพัน ตันต่อวัน แต่ในขยะทั้ง สามพัน ตันต่อวันเนี่ยที่เกิดในสมุทรปราการเนี่ยมันสามารถเข้ามาที่บ่อขยะอ๋อขออนุญาตบอกก่อนว่าสมุทรปราการเนี่ยโดย Official เนี่ยมีบ่อขยะเพียงแค่สองที่ แต่บ่อขยะที่เป็นหลักเนี่ยที่รับขยะทั้งสมุทรปราการเนี่ยอยู่ที่แพร่กษาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็โอเค ขออนุญาตผ่านว่าเนี่ยประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นประเด็นที่เราต้องแก้ไข แน่นอนในการแก้ไขเราคงไม่ได้ไปมองถึงเรื่องของการเรียกว่ากำจัดทำลายทิ้งที่โรงเผาอย่างเดียว แต่มันต้องเริ่มตั้งแต่การป้องกันการคัดแยก นี่คือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัส แล้วก็คิดว่าทางทางพรรคน่าจะมีคนที่จะให้โน้ตฮาวแล้วก็ช่วยอะไรเราได้ได้หลายอย่างในการเรียกว่า shape ทางความคิดนะครับ ในเรื่องของการศึกษาในสิ่งที่เราคิดว่าแน่ชัดอันหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ จากที่หลายท่านน่าจะได้ยินแล้วก็คือว่าอย่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยสิ่งที่เรามีเนี่ยแล้วหลาย ๆ ที่มีสมุทรปราการแทบทุกอบตเทศบาลมีหมด แต่มันถูกถูกเรียกว่าจัดอยู่ในชุดความคิดแบบราชการ คือเวลาเปิดปิดอ่าฉันเปิดแปดโมงครึ่งนะ ไม่เกินสามโมงครึ่งต้องมารับลูกกลับบ้านนะ แต่ในชีวิตคนอยู่ในภาคอุตสาหกรรมจริงอ่ะเฮ้ยแปดโมงฉันเข้ารายการผลิตแล้วห้าโมงครึ่งฉันถึงจะออกได้วันเสาร์ฉันก็ต้องทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเป็นอะไรที่อบจเราจะเข้าไปบริหารจัดการได้บ้าง อย่างเช่นเหลื่อมเวลาในการเปิดปิดได้ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกรอบชุดความคิดของเรา รวมถึงพวก future education lifelong learning ที่จะแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะอย่างเช่น โรงงานเนี่ยถ้าเกิดใครตามข่าวสมุทรปราการเนี่ยปิดกันเรียกว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยปิดเยอะมาก แล้วนั่นหมายความว่าอะไรหนุ่มสาวโรงงานคนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาทำงานมาเป็นสิบปีอะ skill เขามีอยู่อย่างนั้นอยู่อะจู่ๆวันหนึ่งเขาตกงานเขาจะไปหางานอื่นยังไง หางานยังไง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้ามาช่วยกันคิด แล้วก็แก้ปัญหานะครับ หรือในส่วนของภาคมหาลัยต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะคนอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีทราบหรือไม่ว่ามีมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์คุณไม่ได้เรียนในระดับปริญญา ซึ่งวันนี้มันถือว่าเป็นเรื่องลำบาก และอีกปัญหาก็คือเรื่องเด็กพิเศษอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ในทุกจังหวัดและทุกสังคม แต่มันกลับถูกละเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พวกสิ่งก่อสร้างปลูกล้างอะไรอย่างนี้ โอเค สุนัขจรจัด อันนี้ก็ให้เห็นภาพคร่าวๆ รถรางเรือด้านขนส่งสาธารณะ แหล่งท่องเที่ยวนครปฐมมีพระปฐมเจดีย์ผมก็มีพระสมุทรเจดีย์อะไรหลายอย่างปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำมาหรือหลาย ๆ อย่างเนี่ยสวยมากเลยใช้งบสร้างตลาด แปดร้อย ล้าน แต่ตั้งตั้งแต่สร้างเสร็จปี หกหก ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดใช้เลย อย่างนี้เป็นต้น หรือเรื่องของเอ่ออันนี้เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือความปลอดภัยในชีวิต ผมว่าสังคมเมืองเนี่ยในสิ่งที่เราเดินลงไปเนี่ยหลายคำที่ผมเห็นเลยคือเขารู้สึกไม่ปลอดภัย อะไรคือโจทย์ที่เราจะตอบได้ อย่างสมุทรปราการที่ดังก็คือหมิงตี้ระเบิด หมิงตี้ระเบิดเนี่ยแน่นอนทุกเทศบาลพวกผมมันมีเงินงบประมาณนะเทศบาลหนึ่งหกเจ็ดร้อยล้านแล้วต่อเทศบาล มีรถดับเพลิงหมด แต่ในความ special อย่างเช่นเมื่อมีเหตุเกิดอย่างเช่น โรงงานหรือสารเคมีระเบิดมันมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยหน่วยดับเพลิงปกติเนี่ยมันพร้อมหรือยังที่อบจจะมีหน่วยดับเพลิงที่มีความ special เข้ามาช่วยตรงนี้ อย่างเคสหมิงตี้ระเบิดนะแก้ได้เพราะว่าต้องขอปตทเข้ามาช่วยในความที่เขามีโนว์ฮาวอย่างเงี้ยเป็นต้นครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ พี่ด็อกเตอร์เอ็กใช่ไหม
ครับครับ
อ่าโอเคโอเคนะครับ ผมมีก็ชื่นชมนะครับก็คือทำงานมาละเอียดนะครับแล้วก็